สวัสดีครับพี่น้องที่ครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่สามสิบนะครับข้อหกถึงข้อที่สิบผมให้หัวข้อว่าเคยผยองพระคัมภีร์ตรงนี้ได้กล่าวไว้ว่าส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์พูดในความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่าข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหว ข้าแต่พระเจ้าโดยความโปรดปรานของพระองค์พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาเข้มแข็งพอพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ข้าพระองค์ก็ลำบากใจข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์และข้าพระองค์ได้วิงวอนพระเจ้าว่า ถ้าข้าพระองค์ตายพระองค์จะได้กำไรอะไรคือเมื่อข้าพระองค์ลงไปยังปากแดนผู้ตายผงคลีจะสรรเสริญพระองค์หรือมันจะบอกเล่าถึงความสัตย์จริงของพระองค์หรือข้าแต่พระเจ้าขอทรงสดับทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงอุปถัมภ์ข้าพระองค์อธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรในพระวจนะในวันนี้ที่จะเตือนสติข้าพงหลายที่เคยหยิ่งผยองในความสำเร็จของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพหลายจึงวิงวอนต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพอเริ่มต้นในข้อที่หกมันเป็นเรื่องแปลกๆไม่ค่อยได้ยินคำนี้จากปากของดาวิดนะครับบอกว่าในยามรุ่งเรืองท่านได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวไม่ค่อยได้ยินคำแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ดาวิดจะบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้พึ่งรถรบพระเจ้าไม่ได้พึ่งรถม้าข้าพเจ้าพึ่งในพระกำลังของพระยาเวห์ท่านมักจะพูดแบบนี้มากกว่าแต่ในตอนนี้เป็นเรื่องแปลกครับที่ท่านพูดเช่นนี้และพระคัมภีร์ในข้อที่หกบอกว่าส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์พูดในความเจริญข้อเจ็ดข้าแต่พระเจ้าโดยความโปรดปรานของพระองค์นะฮะทำให้ข้าพระองค์รู้ว่าถ้าพระเจ้าซ่อนพระพักตร์เมื่อไหร่ข้าพระองค์ลำบากใจทำให้เรารู้ว่าคนที่เคยพึ่งพระเจ้า อาจจะเคยผยองในความสำเร็จจำไว้นะครับหลายคนอาจจะเป็นแบบดาวิดเราคงจำได้ดาวิดเคยผยองหลายครั้งด้วยกันนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวเพราะอะไรครับเพราะคนเราเวลาความสำเร็จมากขึ้นเรามักจะพลาดในความรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จนั้นทุกครั้งที่เกิดความพลาดเกิดขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าข้าพระองค์ก็ลำบากใจเมื่อพระองค์ซ่อนพระพักตร์คือพระองค์ไม่อวยพระพรขึ้นมาก็รู้ว่าโอ้จริงๆทุกอย่างมันอยู่ที่พระคุณพระเจ้าจริงๆนั่นคืออันที่หนึ่งคนที่เคยพึ่งพระเจ้าอาจจะผยองในความสำเร็จเราเคยเป็นเช่นนั้นไหมครับถ้าเป็นกลับใจใหม่เลยนะครับข้อสองดาวิดกลับทันทีครับนะฮะในข้อที่เจ็ดดาวิดบอกว่าถ้าพระองค์ซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ข้าพระองค์จะลำบากใจท่านเริ่มกู้มุมมองที่เคยมีต่อพระเจ้ากลับคืนมาครับมุมมองนั้นคืออะไรครับตระหนักว่าถ้าไม่มีพระเจ้าลำบากแน่และท่านรู้ว่าถ้าห่างไกลพระเจ้า ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นและท่านรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับถ้าพระเจ้าไม่ช่วยกู้เขาจะไม่มีโอกาสจะบอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่านสัมผัสได้ว่าความมั่นคงที่ดูเหมือนดีในปัจจุบันของท่านเนี่ยนะครับภายหลังกลายเป็นความจอมปลอมเหลือเกินขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเข้าใจเช่นเดียวกับที่ดาวิดเข้าใจอันที่สามครับคนที่พึ่งพระเจ้าจะร้องขอพระกรุณาอยู่เสมอสังเกตนะครับหลังจากที่ท่านได้กล่าวว่าท่านเคย ยิ่งผยองในความสำเร็จของท่านเพราะข้อแปดก็บอกว่าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ข้อสิบก็บอกว่าขอสดับฟังและทรงกรุณาต่อข้าพระองค์คนที่พึ่งพระเจ้าเมื่อกู้มุมมองกลับมาเราจะเป็นคนที่อะไรอะไรก็ขอพระเจ้าช่วยอะไรอะไรก็ขอพระเจ้าช่วยคนที่ขอพระเจ้าช่วยอยู่เสมอเขาไม่จะไม่สามารถจะผยองได้หรอกครับเพราะเวลาที่เขาพูดเขาพูดถึงความสำเร็จที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่ความสำเร็จที่มาจากตัวเองณวันนี้ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าภูมิใจในความสำเร็จตัวเองระวังนะครับเดี๋ยวพระองค์จะห่างไกลเราและระวังนะครับว่าพระองค์จะไม่อวยพระพรเราอย่างที่เขาอวยพรดังนั้นเองอย่าผยองครับขณะเดียวกันยอมรับว่าเราขาดพระคุณพระเจ้าไม่ได้และร้องขอต่อพระองค์อยู่เสมออธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ชีวิตของหลายพึ่งพระองค์เสมอตลอดเวลา ไม่ว่ายามทุกข์ยามสุขจะเป็นคนพึ่งพระองค์จะไม่ผยองเมื่อพระองค์ได้ประทานพระพรให้ความสำเร็จให้โอ้พระองค์เจ้าข้าเพราะข้าหลายไม่สามารถจะขาดจากพระองค์ได้และข้าหลายขอพึ่งพระกรุณาของพระองค์ตลอดเวลาโอ้พระเจ้าข้าโปรดให้ข้าหลายสำนึกว่าข้าหลายเป็นเพียงเหมือนกับลูกไก่ตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเองอยู่ในหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงทำสิ่งใดก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระกรุณาอันยอดเยี่ยมของพระองค์ที่มีต่อข้าหลายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าก่อนครับ